ครับครับสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องพงพารวยนะครับมื้อนี้ก็มีโอกาสมาถามความฝันปู่ตอนเช้านะครับอืมตามพงพารวยเบิ่งครับว่าปู่เราสิฝันจังไดครับอ้าวกราบนมัสการปู่
อ่าเป็นพ่อ
บอกความฝันให้ฟังนะว่าปู่ฝันดีบ่เนาะคืนนี้ครับบอกให้ญาติโยมเพิ่นฟังเนี่ยให้พี่น้อง เอฟ ซี ฟังเนี่ยเด้อปู่เด้อ
ปล่อยเลขไปแล้วมันฝันดีอยู่นะ
เป็นเออเป็นคลิปสุดท้าย
เมื่อคืนนี่ฝันนิมิตฝันว่ามีกล้วยเต็มคอกนะ
อืม
กล้วยก็เต็มคอกไปย่างไปขังเฮี้ยนก็เห็นเห็ด เกิดอยู่ขอนใส่ลายมีแต่เห็ด พวกงามนี่ ไปพักไปเก็บเอาไป กวดเอากวดเอาเก็บเก็บกองไว้กองไว้เนาะ สามกองสี่กองเก็บไว้กองไว้ มีแต่เห็ดดอกนี้งามเห็ดขอนก็มีเห็ดนี่ก็มี
แต่ว่าส่วนตัวเลขบ่บ่บ่เกี่ยวอีกเลยบ่ปู่
ก็มีเห็นเลขหาขึ้นมาแล้วมันสิเป็นห้าน้อยก็บอกว่าถึงแล้วเนาะ
เห็นแต่เลขห้า
ห้าศูนย์นี่แล้วนี่ขึ้นมา
ห้าศูนย์ขึ้นมาเจ้
วันที่เป็นเลขเขาวงกลมไปวันที่เป็นห้าน้อยแล้ว มันก็คันทำเป็นก็หาเก้าก็ได้เพราะว่ามัน มันได้นั่นกันนี่ใกล้ๆนี่แหละ ขึ้นแต้มมันก็ได้
ห้าเก้าเจ้
ก็ยังหาเก้าก็เก้าล่ะเลขบ่ได้นั่นหรอกซุ่มนี้มันเป็นห้าน้อยอยู่แล้วล่ะ มันเพื่ออยากซื้อติดไว้หาเก้าก็หาศูนย์ก็ซื้อติดไว้ตัวมันใกล้กันเนาะ
แต่ว่าแต่ว่าในความฝันปู่นี่ คิดว่ามั่นใจว่าหาเก้า
ตัวเดียวมันทนๆน่ะไป
เป็นเลขล่างหรือเลขบนปู่
เลขล่าง
เลขล่างเนาะ
ยังว่าล่างกับล่างว่าบนก็ยังบอกแล้วว่ามันบน หา เก้ามันก็มาแต่ตรงหมดเด้
อ๋อครับ
มันก็มาแต่พุ่นเด้มันก็มาขึ้น เรื่อยๆเรื่อยๆนี่กับเกี่ยวกับรถมึงเด้
ยัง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 ต่อมาตัวเก่าอยู่บ่ปู่
เหรียญโลหะกันมันก็เป็นเก่าคือเก่าตัวเห็นเหรียญโลหะก็ได้ ก็มาเรื่อยมาเรื่อยกันขันว่าอะไรมาดูไปสิบอกเน้นไหนเนาะ
ครับ
ว่าเน้นหาเก่าเรียกล่างกันยังว่าเขาว่าเป็นล่างเขาว่าเป็นล่างกันยังว่าอยู่
เขาบอกเป็นล่างเล่นบ่ปู่
เป็นล่างเนาะบ่เป็นล่างสิว่าล่างสิ บ่ได้เว้าเองเด้บ่ได้คิดเอง
ครับ
เด็กบ่มีคิดเองมีแต่มันเป็นแบบใดเคย เห็นมาแบบใดก็ของซั่นน่ะเนาะ
แต่ว่าส่วนเห็นอันงัวควายนี่เขาเจ้ามาถวายบ่ปู่ของเขามาเลี้ยงมา
บ่เลี้ยวกล้วยอยู่คอกเจ้าของนี่แหละเนาะ
บ่
บ่ได้มาถวาย
ปรากฏว่ามีควายอยู่คอกอยู่ของติควายหลาย
แม่น กล้วยหลายเต็มคอกนั่นล่ะ บ่แม่นไปเอามาทางอื่นนี่
อืม
ข้างก็ข้างเฮียนเก็บอยู่เฮ็ดก็เฮ็ดอยู่ข้างเฮียนขอนก็อยู่ข้างเฮียนน่ะ
ส่วนส่วนทั้งบนนี่ทุ่มสามตัวนี่ก็
ซ้ำบนก็ยังว่าปัดสิไปประเทศลาวก็ยังบอกอยู่
ตัวเก่าแล้วแม่นบ่
ก็ตัวเก่าแล้วมันได้ไปเปลี่ยนใหม่ดอกมันก็ฝันดีจังซี่ล่ะก็มันเลขมันนั่น
ศูนย์หกเก้าเนาะปู่เนาะ
ศูนย์หกเก้านี่ มันก็ แปดว่ามันศูนย์หกเก้าศูนย์หกแปดโอ้ย
โอ้ ศูนย์หกแปด
<laughs> ว่าผิดศูนย์หกเก้ามันออกไปเลขเล่าวันนี้มันออกเลขเล่าแล้ว
เออ เออศูนย์หกแปดผมก็ลืม
หก บอกกันตัวกันวัน หกเก้ามันก็ออกเลขเล่าเลยเมื่อวานนี้
อืมผมก็ไปออกเลขเล่าเลยเนาะ
เออ ออกเลขเล่าเลยเมื่อวานนี้กันสิซื้อน้ำอีกก็ซื้อนั่นแหละเนาะ
เออเป็นตัวเด่นเลยปูเนาะเด่นเด่นมาตัวนี้เนาะ
ติเตียนก็มูลล่ะ ซื้อกลับมานำเนี่ย เขียนกระเจ้ากลับ
กลับไปก็
แปดหกศูนย์ตัวเนาะกลับมามันก็เป็นแปดหกศูนย์ตัว ว่า ตัวกลับนั้นมันเนาะมันนั่นโอ้ย มันออกตัวนาไปสิว่าอีกเด้
สองตัวนี่กลับไป
เออ
เอาเอาตัวเดียว
ตัวตรงกับตัวกลับน้ำตัวเนาะ
เอาตัวตรงกับตัวกลับ แล้วก็เลขเลขล่างเก้าห้าศูนย์เออห้าเก้ากับ
หกเก้ามันออกไปแล้วเด้
หกเก้าออกไปแล้วเนาะ
มันจะเอาไว้ติดไว้น้ำก็ไว้มันก็บ่หลายตัวตัวนี้ก็เอาหลายตัวเนาะ
เออ
บ่นี่ก็ไว้น้อยซั่นตัวเนาะ
ครับ
ความมั่นใจก็ความมั่นใจคือเก่าน่ะเลขน่ะ
มันใจมันใจอยู่คือเก่าเนาะปูเนาะแต่ว่าผมผมมันแต่ความฝันปูนี่แหล้วคันว่าฝันดีคันว่าปูฝันจังซั่นว่ามันใจอยู่
ฝันเห็นเหยียบปวกขึ้นบ่วันบ่บ่ตีสิแปดก็ยังว่าปีตีสิเก้ายังเก่าอยู่เนาะ เถียงตั้งแปดแปดแล้วมันก็มันสั่นล่ะมันเป็นเก่ายังว่าอยู่นะ
ฝันว่าเหยียบปวกติ
อืมเหยียบมันอยู่ไปแห้งแล้วเลขน่ะ
เหยียบอยู่ไปแล้วมันมาแต่ว่าผมนี่ว่ามันเก่า
เออ
ผมว่ามันแปดนี่
นี่น่ะ นั่นน่ะมันสั่นน่ะ
มันเลย
ส่วนเลขข้างน้อยกันมื้อนี้ก็เอาไปตัวบ่ซื้อมื้อนี้ก็บอกว่าตามมื้ออื่น ก็บอกซั่นตัวตามมื้ออื่นก็ออกรถ
ซื้อ ซื้อมื้อนี้กับมื้อเนาะสองหมื่นมาบ่
เออให้ทีนึงมันกุ้มได้สองมื้อพุ่นเด้เรียกกันน่ะ มันสั่นเด้นี่ว่าคนบ่บ่สนใจบ้านสิบ่ออกบ่แม่นเด้
ห้าน้อย
มันก็ออกวันเจ็ดห้าเจ็ดล่ะ แปดสามก็ยังออกเนาะ ว่างเลยซั่นน่ะ
ของของมันก้อนนี่มันออกงวดนี่มันบ่
เออ เมื่อวานก็บอกกันเก้าห้าเจ็ดคือเก่า
เก้าห้าเจ็ดเนาะ
เออคือเก่ามันก็ออกนั่นน่ะ
มันมาออก
ก็ออกคือเก่า
บัดนี้
แปดสามก็มันก็ออกเด้อแปดสามก็ออกเด้อวัน
บัดนี้บัดนี้ส่วนมื้อนี้ซื้อมื้อนี้ได้กับมื้ออื่นก็ซื้อได้เนาะปูเนาะ
ได้ได้บอกบอกคนหนึ่งบอกสองนั่น
ส่วนของข้าน้อยนี่เนาะ
เออแต่ว่าเลขห้าศูนย์เขาวงกลมไปนี่เลขห้าศูนย์นี่
อ่าศูนย์วงกลมมาเลยเห็นบ่
นี่ เขานิมิตนิมิตมากับวงกลมไปพร้อมเด้ เมื่อวานเสียดิโอ้ ที่เพื่อเรื่อยไปเด้
วงกลมเป็นสีรถ
แต่เลขอันนี้มันจะได้ได้อยู่กุดเลขตัวนั้นมันได้อยู่หม่องศาลา มันได้อยู่คนละหม่อง
ตัวหกสามศูนย์นี่
เออมันได้อยู่คนละหม่องกันนะ
ได้ได้เสลาพุ่น
เออมันมันได้คนละหม่องเด้แต่ละเลขแต่ละมือมันมันได้อยู่หม่องเดียวกันเด้
อืม
อันนี้ว่าจะบอกบอกหลายตัวได้ดีเนาะ
ครับ
มันว่าสิขึ้นมาทีเดียวปุ๊บทีเดียวมันบ่ได้ก็ตัวเนาะ มันสิมาขีดเขียนเอาคนว่าเลขคำนวณมันบ่แม่นบอกว่าจะเกี่ยวหรอว่ามีเลขคำนวณ
เลขฝันเลขนิมิตเอาแม่นบ่โอ้
อืมว่าสิไปคำนวณไปคำนวณคิวปานนั้นเดี๋ยวนี้ มันสิคำนวณคิวปานนั้น <coughs> นี่ว่าเลขนิมิตเอานิมิตเอาบ่เชื่อคนก็ได้ มีสูตรคำนวณบ่ยังว่าให้ถามเฮาโอ้ย
บ่มีคำนวณ
เพิ่นว่าบ่นั่น
บ่ได้คำนวณเนาะปู่
เออบ่ได้คำนวณพระมันตัวเป็นดอกพระน่ะ
มีแต่นิมิตมีแต่นิมิตเอากับฝันเอา
บ่แม่นโยม อือมีแต่ฝันเอาเท่านั้น
ปู่
คันมักค่อยซื้อคันบ่มักก็จะบ่ต้องซื้อมันเสียเงินแม่นบ่ล่ะ
ครับ
อืมคันบ่มักแก่ใจเจ้าของอย่าซื้อ มันคือนั่นเลขมันเว้าแบบ คือข่อยเว้าตรงไปตรงมาเด้บ่เว้าอ้อมค้อมกับหมู่เด้ คันมักค่อยซื้อบ่มักก็ปล่อยถิ้มไปอย่าอย่าติดตามคันติดตามมันนี่ มันสิมีความเว้ามาให้กัน
ครับ
ว่าล่อเสียเงินเสียคำนี่มันจึงแม่นเด้ บ่ได้บ่ได้บอกว่าซื้อเด้อซื้อเด้อเอาเด้อเด้อหมู่เจ้า ได้หลายใส่เด้อบ่ได้ว่าเด้
ครับ
ให้ติดตามใจหมู่เจ้าเด้อข้อยบ่ได้เป็นผู้หาเงินช่วยหมู่เจ้าเนาะ
แต่ว่ามักแต่ความฝันปู่นี่แหล้วกันว่าฝันดีนี่นิมิตดีนี่
อืม อืม บ่ได้บอกชักชวนเด้อข้อย
สิแม่นแล้ววะเลขนี่
ให้แนวทางไปหาผู้ใด อยู่กับโชคเจ้าของเด้ ไม่ซื้อแล้วก็คืนคือเก่าเด้ผู้มีโชคบ่มีโชคมันเป็นจั่งซั้น เห็นแล้วก็บ่มักมันเห็นเป็นจั่งซั้นเด้มันบ่แม่นแนว
เฮ็ดตุกกลับไปพร้อม
อืม
เฮ็ดตัวเด่นได้พร้อมเนาะปู่เนาะ
อืมเพิ่นว่ากันถือค่อยสิ มาทานนำแม่นแล้วคันถือแล้วผู้ใดก็เว้าได้คือกันผู้ใดก็เว้าคือคนล่ะ อืม คันมันทำบุญก่อนก็ค่อยได้เด้หมู่แนวหมู่นี้ มันอยากได้นำเพิ่นก่อนนี่มันมันก็ ก็ได้เท่านั้นแหล้ว ทำบุญก่อนก็ได้บ่ทำบุญบ่ค่อยได้ดอก ทำบุญนำซะก่อน บริจาคทำบุญนำมันค่อยสิได้
ครับพี่น้องก็คือสิได้ เบิ่งได้ชมกันนะครับส่วนตัวเลขปู่เพิ่นก็ฝันดีแล้วครับเมื่อคืนนี้ เมื่อคืนนี้ปู่ก็ว่าฝันดี ฝันว่ามีงัวมีควายเต็มคอกเต็มลัก ฝันว่าเห็นเห็ด ได้เก็บเห็ดไม้แกงว่าซั่นก็ว่าฝันดีอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่าในความฝันเพิ่นว่าเพิ่นฝันดีเมื่อคืนนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้อง เอฟ ซี ก็อย่าลืมนะครับมีประกาศจดด้วยครับส่วนตัวเลขของมื้อนี้นะครับพงษ์พารวยได้มานำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกัน เพื่อเปลี่ยนแนวทางนะครับของมือนี้นะครับมือสุดท้ายโค้งสุดท้าย ปูเน้นย้ำมาแล้วครับ เน้นย้ำนะครับเด้อ มีประกาศกระจดด้วยครับเป็นเพียงแนวทางครับ มีเด่นปูเด่นไหนเลยครับศูนย์หก ศูนย์หกแปดนะครับ แต่ว่าตัวล่างมันนี่ว่ากลับไว้แนวสัมพันวา พงผู้รวยก็ได้จะกลับไว้ให้คือแปดหกศูนย์นะครับเป็นตกกลับของเพิ่น ส่วนสามตัว ของรัฐบาลไทยมื้อนี้ครับ ส่วนเลขล่างครับเป็นห้าเก้าหรือว่าเก้าห้า ก็กลับไว้นั่นนะครับเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนก็ได้มีประกาศจดไว้ครับ เป็นเพียงแนวทางพงผู้รวยนำเสนอพี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งชมกัน ครับส่วนห้าน้อยครับผู้ใดสนใจห้าน้อยอีกมื้อนี้ครับห้าน้อยยังมีอยู่นะครับ ฮานอยมีอยู่ หกสามศูนย์ กับห้าศูนย์ครับพี่น้อง มื้อนี้เป็นฮานอยนะครับเด้อซื้อมื้อนี้มื้ออื่นก็ซื้อได้ครับซื้อตัวเก่า บอกมื้อนี้กอกมื้ออื่นบอกมื้ออื่นกอกมื้อนี้ครับทวนสามตัวหรือว่าสองตัวตัดเอาครับพี่น้อง ฮานอยมื้อนี้นะครับ ฮานอยวันนี้นะครับ ใครชอบฮานอยก็ ลงทุนได้ ส่วนของรัฐบาลไทยก็มีอยู่ สองหางครับเลขล่างหางเดียวครับเม็ดเดียว ปูกระเบื้องแตกเข้ากับฟันธงให้แล้วครับ ฟันธงให้แล้วเด้อพี่น้องเออ หาสุขหาดวงหาหาจับสลากกินแบ่งนะครับของรัฐบาลไทยของสีย่างดอกที่ครับ อันนี้ก็พี่น้องก็ ก็อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามกระดิ่งแจ้งเตือนทางช่องพงพารวยนะครับเด้อผมก็ประจำอยู่วัดปูกระเบื้องแตก เพื่อเป็นแนวทางให้พี่น้อง เอฟ ซี ได้เบิ่งได้ชมกันเป็นต้นบุญสายบุญ ให้พี่น้องทุกท่านทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาชมนะครับ เพราะฉะนั้นก็เอาใจซอยกันซึ่งกันและกันนะครับผมก็หาคลิปหาตัวเลขฝากพี่ตอนน้อง เพราะฉะนั้นกับพี่น้องก็เอาใจซอยนี้นะครับเด้อเข้ามาเบิ่งแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับ อ้าวครับ ขอให้ร่ำร่ำรวยๆทั่วหน้าทั่วตาเด้อพี่น้องหายเจ็บหายไข้หายพยาธิโรคานะครับให้อยู่ดีไม่แห้ง ให้มีแต่โชคแต่ลาภกันทุกท่านทุกคน ขอให้ได้โชคได้ลาภ ให้ร่ำร่ำรวยๆถึงรางวัลที่หนึ่ง น้ำบาดน้ำเมืองเพิ่นเด้อพี่น้องเด้อ ให้ได้โชคได้ลาภกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงครับเอาไว้คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับกับสวัสดีครับ